ดูค่ะท่านผู้ชมดู เหมียวใครเป็นแบบนี้บ้างคะ ติด เราไปไหนก็ไปด้วย ดู มานั่งอยู่ตรงข้ามเล็กเลยเนี่ย เหมียว น้องอ้อน พูดก็เก่ง เว้าเก่งเก่ง เนี่ย อ้อน หนูมาทำไม แมวใครเป็นแบบนี้บ้างคะ เราไปไหนก็จะไปด้วย เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเล็กจะมาบอกนะคะ สำหรับคนที่แบบถามมา เล็กก็เห็นใจนะ เพราะว่ามันมีเมื่อก่อนนี้นะคะ วันนี้จะมาบอกเรื่องว่าทำยังไงให้มะพร้าวเนี่ยติดลูก อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เน้นย้ำความเชื่อส่วนบุคคล แต่ว่าพ่อทำเนี่ยเห็นผลทุกต้น เมื่อก่อนนี้มะพร้าวอยู่ที่นาเล็กก็เยอะมากนะคะท่านผู้ชม เป็นมะพร้าว เขาเรียกว่าอะไร มะพร้าวปี มะพร้าวกะทิอะค่ะ ที่เขาไปคั้นกะทิน่ะ เพราะว่าตอนนู้นเขาจะปลูกแต่มะพร้าวงั้นนะ มันกินดิบได้ด้วยนะคะ กินแบบว่าเป็นมะพร้าวอ่อนได้ด้วยนะ หลังๆมามันถึงมีมะพร้าวน้ำหอมนะคะ และตอนนี้กำลังฮิตมากเลย แล้วมื้อนี้เดี๋ยวขอเว้าภาษาอีสานเด้อจ้ะ มื้อนี้เล็กสิมาบอกเคล็ดลับที่พ่อเฮ็ดเนาะ พ่อเฮ็ดแล้วเห็นผล คือก่อนหน้านี้มันมีคนข้างนาเพิ่นปลูกบักพร้าว เล็กสิบอกเด้อ ข้างสระน้ำเลย ข้างสระน้ำเลยนะคะ แต่มันหลายปีแล้ว ท่านผู้ชมดูค่ะ <laughs> ตามมาอีกแล้ว ไม่ใช่หิวนะคะ มันขี้อ้อน ก็เลยตั้งชื่อว่าอ้อนนะคะ ทีนี้หลายปีแล้วนะคะ ผ่านไป 5-6 ปี 7 ปี มันไม่ออกลูก มันไม่ติดลูก เพิ่นก็เลยมาถามพ่อเล็กเนี่ยว่า เจ้าเฮ็ดจั่งใด บักพร้าวเจ้าอะคือออกลูกดีแท้ เป็นหยังของข่อยมันคือบ่ออกลูกจั่งซี้นะ มันไม่ติดลูกเลย แล้ววันนี้มีคนถามมาด้วยว่า เออ ทำยังไงให้มันติดลูก เดี๋ยววันนี้เล็กจะมาบอกเคล็ดลับนั้น บอกก่อนนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็วันนี้จะมาบำรุงปุ๋ยด้วย เนี่ยไง นี่เห็นไหม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เล็กทำไป อันนี้ประมาณวันที่ 9 แล้วนะคะท่านผู้ชมดู สีแดงสวยแล้ว นี่เอามาไว้ร่มรำไรนะ เนี่ย คุยเรื่องปุ๋ยด้วยเลยนะคะ อ้าว เดี๋ยวพามาดูทางนี้ อันนี้อยู่หลังบ้านนะ นะ <laughs> มาอีกแล้ว อ้อน อ้อนมา เดี๋ยวพามาเบิ่งจ้ะ บักพร้าวต้นนี้มันเป็น 10 ปีละ ละกะ เดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ น่ะ เห็นไหม ปลูกมะพร้าวไว้ ต้นนู้นก็มะพร้าวปี มะพร้าว อันนี้ก็มะพร้าว มะพร้าวกะทินะคะ แล้วก็มะพร้าวเนาะ แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ แล้วก็ต้นนั่น แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยก็ปลูกเยอะ แต่ว่าปลูกทีหลังนะคะ กำลังจะโต มาอีกแล้ว นั่งอยู่ในร่มลูก ไม่ต้องช่วย โอ้ยอ่อนหลาย นี่ค่ะ เดี๋ยวเล็กจะพาเบิง นี่ อันนี้เป็น 10 ปีแล้ว สูงมาก <laughs> เวลาสิกินนี่ โอ้สุดยอด แล้วมันดกมากท่านผู้ชม เดี๋ยวมันต้องไปถ่ายทั้งพู้นน่ะจ้ะถ่ายตั้งแต่แบบทั้งหน้าบ้านมาเนาะ ถ่ายแบบถ้าถ่ายขึ้นไปอย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นแต่มันดกมากเลยนะ แบบคือเล็กกินตั้งแต่มันต้นแบบว่าเตี้ยๆอยู่น่ะพ่อให้กินตั้งแต่เด็กเลยอ่ะ เนี่ย ดูค่ะ เนี่ยมันดกมากนะ ดูดีๆ เนี่ย ข้างบนยิ่งเยอะแล้วมันเกิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเกิดลูกเล็กๆอ่ะ เป็นดอกใหม่ขึ้นเต็มเลยนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเนาะ เดี๋ยววันนี้มาบอกวิธีการของพ่อเนี่ยเห็นร่องรอยดูนะคะ ดูนี่วิธีการ แล้วก็เล็กเห็นพ่อทำจริงๆ อันนี้คือสูตรนี้นะ เชื่อไหมโอ้เอาไปทำกับหลายอย่างเดี๋ยวมาเฉลยนะคะ มันเห็นผลจริงๆนะ วิธีการก็คือนี่แหละ มีดของเรานี่แหละ มีดอิโต้นี่แหละจ้านี่เห็นบอซับเลย เนี่ยแกล้งบักพร้าวเนี่ยไม่รู้เป็นไรดูรอยนะ มันไม่ใช่รอยเพิ่งทำนะคะ เนี่ยมันตั้งแต่แบบว่าต้นที่เตี้ยๆแล้วเนี่ย แล้วมะพร้าวนะคะ มันจะดีดตัวขึ้นไปนะ มันไม่ใช่ดีดตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปนะ เพราะว่าตอนเนี้ยที่พ่อมาสับเนี่ย มันนานแล้วนะคะ ตั้งแต่มันต้นเตี้ยๆน่ะท่านผู้ชมเนี่ยวิธีการชึบชึบชึบแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ช่วงที่วันพระใหญ่พระจันทร์เต็มดวงนะก็จะมาทำอย่างเงี้ยได้เห็นพ่อทำอ่ะ อันนี้แล้วแต่นะสำหรับคนที่แบบว่า มะพร้าวไม่ติดลูกเนาะ <laughs> อีเหมียวมันกลัว มันไม่เคยเห็นเล็กโหดแบบนี้ <laughs> เนี่ยค่ะแล้วทำแบบเนี้ย เนี่ยทำแบบนี้นะ มันโด่งมาก แล้วเชื่อไหม ตรงเนี้ยปลวกกินด้วย เนี่ย เป็นรังปลวกนะ เล็กเพิ่งเอาไอ้มีดนะคะ ถากลง เดี๋ยว เนี่ยข้างบนน่ะ เห็นไหม มันจะมีรังปลวกอยู่นะ หนูเห็นไหมดำๆอ่ะอุ้ยแต่บอกจริงๆนะ อันยืนอยู่ตรงนี้ก็เสียวๆอยู่นะ มันมีลูกที่แก่ๆ เล็กจะได้กินลูกแก่นะ แต่ว่ามันมีให้คนมาปีนขึ้นไปนะคะ ก็เอาลงมาได้เหมือนกันดู ดกไหมดกมาก ดูค่ะ สวยมาก ดกมาก ดกมาก อร่อยด้วยนะต้นนี้มันไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมแต่เล็กบอกเลยนะ มันไม่ใช่มะพร้าวที่ลูกใหญ่มากนะท่านผู้ชม นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวเล็กเห็น ก่อนหน้านี้ ดูเล็กจะพาดูนะ ดูมันร่วง อันนี้คือมันแก่ เห็นไหมเต็มเลยอ่ะ คือก่อนหน้านี้คือมันดกมาก มัน <laughs> ร่วงลงมานะคะ มันกินไม่ทันแล้ว เราทิ้งไว้แล้วมันแก่ไปเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยค่ะ คือลูกมันนะคะอ๋อยึดลงแล้ว เนี่ยแต่บอกว่าลูกมันอาจจะไม่ใหญ่มากแต่เล็กบอกเลยว่านวลมันอะหนามากเลยค่ะท่านผู้ชมเล็กแต่คือจิ๋วแต่แจ๋วอะที่เขาเรียกกันอะเนาะนี่ประมาณนี้เลยนะและวิธีการที่เล็ก เอา ปุ๋ยมาลดนะคะคือเราจะใส่ปุ๋ยคอกอะไรมันละลายช้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะเล็กใส่ปุ๋ยที่เป็นน้ำนะมันเป็นตัวเลือกให้เราดีมาก จริงๆอ่ะท่านผู้ชมรู้ไหม มะพร้าวน่ะ ชอบอะไรชอบความเค็ม เล็กหมักไว้แล้ว2ถังใหญ่มากคือปุ๋ยหมักปลาทูตัวเล็กๆที่ เขาคนขายปลาทูที่เขาแบบ เหลือเลือกอ่ะเหลือจากการคัดเลือกอ่ะ นะเล็กหมักแล้วแล้วมันย่อยแล้วด้วย หวงมากเลยบอกตรงๆก็เอามารดใส่อ่ะมันจะชอบมากนะคะไม้ผลนะมันจะชอบมาก พวกไม้ที่ออกผลนะคะเป็นผลไม้อ่ะ พวกน้อยหน่า มะม่วงหาว ฝรั่งแล้วก็ มะม่วงมะพร้าวนะคะโอเคเดี๋ยวแค่นี้นะเดี๋ยวเล็กไปเอาปุ๋ยมาแต่ว่าไม่ได้พาไปเอาปุ๋ยไอ้นั่นนะ ปุ๋ยขี้ปลาทูมันอยู่ไกล เดี๋ยวเล็กเอาตรงนี้ดีกว่า ปุ๋ยขี้ปลา แล้วกัน เวลาจะใช้เราต้องทำอย่างนี้นะคะเพราะว่าความเข้มข้นมันอยู่ด้านล่าง ที่จริงอ่ะเล็กต้องเอาไม้มาคนนะ เนี่ยใส่ไปเต็มๆอย่างนี้เลยนะ เนี่ยค่ะยังไม่พอแค่นี้นะ เดี๋ยว มันนานๆทีอ่ะมันคงตกใจเนาะนานจริงๆนะกว่าที่เล็กจะมาบำรุงอ่ะ มันคงตกใจ <laughs> เพราะจริงๆอ่ะเอาจริงๆนะ คือมันดกมากแต่ไม่ได้บำรุงอ่ะท่านผู้ชม มันไม่เป็นไรนะคะมันต้นใหญ่แล้วอ่ะเราใส่แบบนี้เลย อันนี้น้ำหมักชีวภาพเห็นไหมเล็กใช้จนจะหมดถังละ ลดหมดแล้วมะพร้าวอะไรแถวนี้นะ มันจะ เดี๋ยวเล็กเท เอาอันนี้หน้าบัวออกดีกว่าเนาะ มันจะไปอุดตัน ฟึบมา นี่บำรุงซะหน่อย หวานนะคะ เทลงเลยเนี่ย เห็นรากมันไหม เนี่ย บำรุงเลยเนี่ย มันซึมเข้าไปในรากเนี่ยเดี๋ยวรากก็ดูดซึมปุ๋ยกับน้ำลงไปนะคะน้ำก็ไม่ได้ลดเลยบอกตรงๆมันโตเองจากธรรมชาติน่ะ เนี่ยสูตรเนี้ยเล็กเอาไปลดพวกมะพร้าวที่แบบ มันกำลังเจริญเติบโตต้นเล็กๆอะค่ะได้ผลดีมากแล้วก็ให้ลดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะ ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเล็กจะลดด้วยนะวันนี้ ต้นใหญ่แล้วมันไม่เป็นอะไรนะคะ นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้สีน้ำตาล สวยมาก เล็กรักทุกสีนะ อุ้ย <laughs> นกกางเขนตัวใหญ่ๆ รักทุกสีเลย ขอแต่ว่า ผ่านไป เดือนหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ ได้สีไหนเนี่ยเล็กชอบหมด ใช้หมดเลยนะ รักมาก ใส่อะไรก็งามอ่ะ ดูต้นกล้วยเล็กสิ ป่ากล้วยนะคะ ด้านข้างนั้นเป็นยุ้งข้าว สังกะสีพังแล้วด้วย พังแล้วสังกะสีแบบว่า ปลวกมันขึ้นไปกินไม้ที่แบบ บ่แข็งนะจ๊ะ ไม้มันก็เลยพังลงมาสังกะสีก็ยังไม่ได้เอาลงมาเลยเนาะ เดี๋ยว โอเค นี่ค่ะ สีไหนก็สวย สำหรับเล็กนะ สีไหนก็ใช้ดี จริงๆ นี่ แค่นี้พอ เพราะเมื่อกี้นี้เราใส่ ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพกับปลา ขี้ปลากับพุงปลา เกล็ดปลานะคะ แล้วก็พวกไส้ปลา ถังนั้นน่ะ ลดลงไปเลย นี่นะ เคล็ดลับไปทำนะ นี่ เนี่ยค่ะ สับลงไปเลย รอยสับแบบเก่าแก่มากอะ่ะ เนี่ย เล็กได้กินต้นนี้ตั้งแต่มันเตี้ยๆน่ะ เนาะ ตั้งแต่แบบว่า คือ เอาไม้สั้นๆน่ะ พ่อนะคะ เอาไม้สั้นๆน่ะ เอาให้เล็กกินได้อะดู เนี่ยอ้วนไหม <laughs> เนี่ย เห็นไหมคะ สวยนี่มะพร้าว มะพร้าวปีดูค่ะ เฮ้ยดู มีหลายต้นเลย รีบปลูกไว้นะคะ ทุกคน ปลูกไว้ต้นนู้นก็มี ทางนู้นอะค่ะ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้มี3ต้น 4 5 6 มะพร้าวปี 6 มะพร้าวน้ำหอม3เนี่ยค่ะ เฉพาะอยู่หลังบ้าน เนาะส่วนอันเนี้ยเป็นถุงที่เล็กเล่าก่อนคลิปนี้นะคะ ก็คือถุงปุ๋ยหมัก กากมัน แกลบขี้ไก่แล้วก็น้ำหมักเนาะ อันนี้คือถุงเปล่า อันนี้คือเอาปุ๋ยอะไปใช้แล้วนะ ใส่หมดเลยนะคะ พวกนี้แหละ ต้นไม้ที่ไม่งามนะ เราก็ใส่ นี่นะคะ โอเค สำหรับ การเคล็ดลับวิธีการทำให้ มะพร้าวมันดก ออกลูกตลอด ตั้งแต่มันเริ่มออกลูกมาไม่มีตอนไหนที่มันว่างเลยนะ ดูสิเต็มเลยอะ่ะ เดี๋ยวต้องเอาลงมากิน <laughs> เนาะ คือกินทั้งผู้หญิงผู้ชายอะ่ะ ดีมากนะที่เขาเอาไปส่องเห็นไหมน้ำมะพร้าวอะค่ะ มันมีจุลินทรีย์ตัวเล็กๆ บอกแล้วนะในนั้นน่ะ มันมีไซโตไคนิน เดี๋ยวได้พูดแล้วก็พูดเลยนะคะ ที่อาจารย์อ่ะอาจารย์สามารถนานสูงเนินเนาะที่ เขาให้เราอ่ะทำจุลินทรีย์น้ำมะพร้าวอ่ะ โอ้เขาพูดละเอียดมากเลยท่านอาจารย์พูดละเอียดมากเลย หลังจากนั้นนะคะลิก็ทำกินตลอดนะ ที่เอาน้ำมะพร้าวไปหมักอ่ะ แล้วก็กินด้วยอ่ะ กินวันละ1ช้อนชาน่ะ แต่ตอนนี้มันหมดแล้วต้องเอาไปทำอีกนะคะ คือกินดีมากแล้ว ถ้าใครกินน้ำมะพร้าวสดน่ะ วันละ1ลูกนะ ผู้หญิงผู้ชายดีหมดนะคะ เพราะว่ามันมี ไซโตไคนินใช่ไหมแล้วมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะ ในนั้นมันมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ก็คงจะเห็นแล้วนะคะ ใน TikTok ที่เขาไปส่องกล้องจุลทรรศน์เนาะ มีจุลินทรีย์ตัวเล็กๆอ่ะที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแล้วก็น้ำมะพร้าวเนี่ยคือเวลาเรากินผงชูรสเยอะๆ เวลาไปกินอาหารข้างนอกแล้วเราแบบว่าแสบคอเหนื่อยเพลีย แล้วก็มันรู้สึกแน่นหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไม่ดี ให้กินน้ำมะพร้าวนะคะ คือเล็กลองมาหลายครั้งแล้วกินเหมือนมันล้างสารพิษเหมือนมันมีตัวจุลินทรีย์เล็กๆอ่ะไปแบบทำลายเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดีอ่ะ ดีมากเลยเนาะมันมีสิ่งดีๆเยอะนะคะ ปลูกกันไว้นะคะ จะได้มีมะพร้าวไว้กินเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กหวังว่าจะเป็นคำตอบได้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะบำรุงด้วยนะคะ ใส่ใจแล้วก็ลองทำตามเคล็ดลับที่เล็กบอกนะ มันเป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะทำแล้วมันเห็นผลจริงๆ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชม อย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ช่อง Wealthy Rich Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ